เป็นยังไงพอเติมน้ำปลาใส่อีก
น้ำปลาก็เบิด
น้ำปลาก็หมดอันนี้คือสะระแหน่นะครับ
คลุกผักลงไป
อันนี้เขาเรียกว่าหมาเพี้ย มาเพี้ยครับพี่น้องมาเพี้ย มาเพียฝั่งสปป.ลาวนะครับ
สูตร
สูตรสูตรสูตรลาวสูตรสปป.ลาวครับ เครื่องเคียงก็จะมี ข่า เป็นจุดเด่นเลยครับ เอาไปเจอกันตอนรับประทานนะครับเนาะ สวัสดีครับผม พบกันคือเก่าครับผมมื้อนี้เจอกับช่องศรัณย์ ชาแนลครับผม มื้อนี้มีโอกาสได้ มาทำ กินให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม อันนี้เป็น อีสานเอ้ยอาหารภาค ทางจำปาสักครับผมหรือว่าทางสปป.ลาวเนาะครับเนาะนี่ก็คือเขาเอิ้นว่า มาเพียครับผมแต่ว่าทางนี้ก็เอิ้นคล้ายๆกับลาบครับผม ต้นคลิปกับผมถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะขั้นตอนในการทำครับเครื่องเคียงก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นข่าครับผม เป็นข่าซะส่วนใหญ่ครับผม เนาะ กินนำกันครับ ชิมเบิ่ง แซ่บบ่
สวัสดีจ้า
แซ่บ
จังได อืม สมขาว
ลูกโดดเผ็ด ผักกรอบพี่น้อง เจียวเพียด้วยนี่ อืม ผม
ว่ามันบ่คม มันบ่มีบี
บ่ใช่ดี
คำโตๆนะ
ผักได้ครับพี่น้อง
อืม
อืม กินอยู่ห้องคือเก่าครับพี่น้อง กินกับน้องสาวครับ <laughs> กับน้องสาว
น้องสาวหยัง
สาวแก้ว
น้องสาวแนวไหน
สาวน้องสาว น้องพี่น้อง
น้องสาว
อยากเป็นยัง
น้องสาวแนวไหน น้องสาวหูใจบ่ อืม แต่ว่าบ่เถอะบ่ได้
น้องสาวคือน้องสาวเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่อยากเป็นน้องสาว
เป็นหยัง
อยากเป็นพี่ พี่สาว
ให้บ่ได้แหล้ว
ขอเป็นพี่ได้ไหม
อืม เครื่องก็บ่เผ็ดปานใด
อืม
แต่ต้องกินกับไอ้พริกแกมเอา
บ่เผ็ดก็แกมเอา อืม คำโตโต
แต่ว่ากิน ทางบ้านสิได้กินก็ ช่วงบุญผะเหวด หรือว่างานบุญประจำปีบ้านเรา อยากกินมาเพีย จั่งสิ เฮ็ดให้กิน แต่ว่าตามร้านเขาก็สิมีขายอยู่มั้ง
ในบ้านเรามันสิเป็น ซีมใหม่ใหม่ แซ่บ
ว่าสิยามบุญผะเหวดก็ไปแต่เช้า ไปสิบโมงนี่ก็ เบิดแล้วได บางบ้านเพิ่นก็ เลาะกินเอง เลาะกินแบบบ่ บ่ได้เสียเงิน
อืม ก็ทำบุญเนาะ
อืม
ก็บุญนะ
บ่รู้แหล้วทางบ้าน ผมเมืองจำปาสัก เพิ่น ต้องมีธูปเทียน แล้วก็มีเงินใส่ แล้วไปทำบุญคือกัน ไปเพาะ เพิ่นว่าไปเพาะบุญ หรือไปช่วยบุญ หรือว่าเงินจำนวนนั้นเพิ่นก็เอาลงวัด เอาเข้าวัด
วัดเครื่องหนึ่ง
อือ เออ แล้วแต่เพิ่นเนาะเจ้าบ้าน ที่แน่ๆก็คือไปลงบัตร เพิ่นสิเอาไปเคนหรือว่าไปถวายจั่วหรือว่าพระเพิ่นมาเทศนาบุญผะเหวดน่ะ มันก็สิค้ำแล้วแต่เรือนใดค้ำวัดใดจั่งซี้นะอืม
บ้านก็แบบต่างอยู่นะ
แนวใด
รอกินอย่างเดียว บ่ได้เสียเงิน
เมืองโพนทอง
บาดนี้
เมืองโพนทองสิเป็นหมด
บาดนี้ที่เขากันปักดอกไม้หั้นก็ยังด้านเสียเงิน <laughs> พากันไปบุญว่าแล่น
อืมเขายังอยู่ได้ถุงหนึ่งนะ
แล่นแหละ ย้าน ย้านถูกปักดอกไม้ อือ บ่จักเนาะสมัยกี้
ก็ลงไปเสียเงิน
มีแต่เสียเงินบ่อยากเสียเงิน
อ๋อเอาเงินเพิ่นเอาเงินเข้าวัดเออ
อืม <laughs> ปักหลายเทื่อแท้ว่ะ
อืมข้าวเหนียวดำแซ่บอยู่
ยายข้าวเหนียวดำบ่ชิมมัน
แซ่บกินกับข้าวเหนียวดำมาเพียพี่น้องมาเพีย
มาเพีย มาเพีย
อืมอืมคำนี้พี่น้องอ๋อเห็นบ่
คำโตๆ
บ่โตปานใด
อิ่มบ่
แซ่บ
แซ่บกว่ามื้อใด
หือ
จำมื้อวานนี้บ่
ว่าไหนก็แซ่บอืม
อืมกินมื้อนั้น
บ่เบิดแล้วครับพี่น้องอิ่มแรงเนาะอืมกินมันเบิดอิ่มแล้วครับพี่น้องเผ็ดเด้กินบักพริกอืมที่หมักกับข่าเด้อพี่น้องเนื้อหรือว่าซี้นก็หมักกับข่าแล้วก็แช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีหรือยี่สิบนี่แหละหรือซาวนาทีนี่แหละอืม จังมาปรุงเนาะ
แม่น
มาใส่ ข้าวคั่วบ่บ่ใส่บ่
ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริก ต้นหอม คนให้เข้ากันครับกันก็ กินได้ครับ แซ่บ ต้องไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อคลิป ที่เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ ต้นๆครับผม มื้อนี้ก็หมดแล้วครับเหลือ แจ่ว นี่ก็ เหลือนิดๆหน่อยๆครับผมอ่ะฝากท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเด้อครับช่องศรัณย์ ชาแนลครับผู้ใดผ่านเข้ามาฝากหน่อยเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ